ว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
คณิต .net เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
ว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
เรื่องรากที่สอง ฟังให้ดีนะครับ รากที่สองเนี่ยเวลาพูดรากที่สองของจำนวนบวก จะมีสองราก นะ ถ้าพูดว่ารากที่สามของจำนวนบวก ก็จะมีเพียงรากเดียว ในจำนวนจริงอะถ้ารากที่สามนะ จะมีจำนวนเดียวอีกสองรากเป็นจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนจริง ในจำนวนจริงนี้เราจะเรียนเพียงรากเดียว รากที่สี่ก็จะมีสองรากบวกหนึ่งรากลบหนึ่งราก และอีกสองรากก็เป็นจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนจริง ถ้าพูดว่ารากที่สี่จะมีสี่รากนะแต่เป็นจำนวนจริงเพียงสองรากคือบวกหนึ่งรากลบหนึ่งราก เนี่ยอันนี้นี่พูดให้ฟังนะ ถ้ารากที่ห้า ถ้าเป็นเลขคี่เนี่ยจะมีจำนวนเดียว อีกสี่รากเป็นจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนจริง รากที่สองของจำนวนบวกก็จะมีสองรากบวกหนึ่งรากลบหนึ่งรากแค่นั้นเอง นะครับ แต่ถ้ารากที่สองของจำนวนศูนย์ รากที่สองของจำนวนศูนย์จะมีค่าเดียว เนี่ยมีกรณีพิเศษนะ รากที่สองของจำนวนศูนย์เนี่ยจะมีค่าเดียวคือเลขศูนย์ คือเลขศูนย์เท่านั้นนะครับ อ้าวคราวนี้คำว่ารากที่สองของ49เนี่ย รากที่ให้หารากที่สองของ49นักเรียนก็สมมุติเลย ให้ รากที่ สองของ49คือ x เนี่ยไม่รู้ว่าอะไรนะคือ x พอบอกว่าให้คือ x ปุ๊บนักเรียนเขียนสมการได้เลยรากที่สองเนี่ย คำว่ารากที่สองแปลว่า x กำลังสองต้องตอบ49อย่างเงี้ยนักเรียนใช้วิธีนึกไปนึกมาก็ได้ นึกเลย อะไรยกกำลังสองแล้วตอบ49นักเรียนก็นึกได้เลย นึกเนี่ยนึกก็ได้7กับลบ7จริงไหม7ยกกำลังสองได้49ลบ7ยกกำลังสองก็ได้49เนี่ยอย่างเงี้ยนักเรียนใช้นึกไปนึกมาตอบได้แล้วจบแล้ว ถ้านักเรียนจะแสดงวิธีคิด วิธีที่หนึ่งทำอย่างเงี้ย วิธีที่หนึ่งก็จะได้ x กำลังสอง ลบ49เท่ากับ0จัดใหม่นะครับจัดใหม่ได้ x กำลังสองลบ49ตอบ0เสร็จเรียบร้อยนักเรียนก็แยกตัวประกอบเลยผลต่างหลังสองใช่ไหม ก็จะได้เป็น x บวก7กับ x ลบ7ตอบเลข0สรุปแล้ว x ก็ตอบ2ตัวคูณกันได้0ก็แปลว่า x บวก7ตอบเลข0หรือ x ลบ7ตอบเลข0ใช้คำว่าหรือเชื่อมนะนักเรียนนะ ใช้คำว่าหรือเชื่อมนะครับ อ้าวแล้วก็จัดใหม่ก็จะกลายเป็น x ตอบลบ7หรือ เลข7สรุปแล้วได้ค่า x ตอบลบ7หรือเลข7แล้วเวลานักเรียนสรุปคำตอบก็ต้องบอกว่างี้นะฟังนะ ราก ที่2ของ49คือ ลบ7และ เลข7เนี่ยใช้คำว่าและเชื่อมตรงเนี้ย ไอตอนที่เป็นค่า x เนี่ยต้องใส่ทีละค่า ใส่ลบ7กับ7ไปพร้อมกันไม่ได้ เลยใช้คำว่าหรือเชื่อมเห็นไหม แต่รากที่2จะใช้หรือเชื่อมไม่ได้เพราะไปเลือกตอบอะเลือกตอบไม่ได้เขาต้องตอบทั้งสองตัวเลยใช้คำว่าและ นักเรียนดูด้วยนะ ตรงนี้นะเคยออกข้อสอบเอนทานมาแล้วนะ เนี่ยเวลาเป็นค่า x เนี่ยต้องใช้คำว่าหรือเชื่อม แล้วเวลาพูดว่ารากที่สองต้องตอบสองค่าเลยใช้คำว่าและเชื่อม นะอันนี้วิธีที่สองวิธีแรกคือนึกไปนึกมาวิธีที่สองเนี่ยแสดงแก้สมการ คราวนี้วิธีที่สามทำอย่างนี้ อีกวิธีนะ วิธีที่สาม พอเราเขียนสมการได้ว่า x กำลังสองตอบ49 x กำลังสองตอบ49นะ ถามว่า x ตอบอะไร x ตอบอะไรนักเรียนตอบเลย x เท่ากับบวกหรือลบ square root 49เลยเนี่ย เขียนอย่างนี้เลย เขียนอย่างนี้เลยนะครับได้ square root 49บวกหรือลบ square root 49เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้บวกหรือลบเลข7เวลาเขียนอย่างนี้อ่านว่าบวกหรือลบเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนไปตอบเนี่ยรากที่2จะเขียนบวกหรือลบเนี่ยมันอ่านว่าบวกหรือลบไงนักเรียนต้องแยกเขียนอย่างนี้นะ ที่ถูกต้องคือต้องแยกเขียนอย่างนี้ อ้าวคราวนี้ไอ้ตัวนี้แปลว่าอะไรฟังให้ดีนะเนี่ยตัวนี้ที่มีปัญหามากคือตัวนี้แหละ ตัวนี้แปลว่าอะไร ตัวนี้เนี่ยอ่านเต็มเต็มมันอ่านว่าอย่างนี้ นะอ่านเต็มเต็มเลยนะ ตัวนี้มันอ่านว่ารากที่สอง ของ49ที่ เป็นค่าบวกนี่ รากที่สองที่เป็นค่าบวกสัญลักษณ์เนี้ยแทนรากที่สองที่เป็นค่าบวกเท่านั้น เพราะฉะนั้นรากที่สองเนี่ยมันมีสองรากใช่ไหมบวกหนึ่งรากลบหนึ่งรากถูกไหม ถ้านักเรียนเจอเครื่องหมายกลนเมื่อไหร่เธอก็ตอบเฉพาะค่าบวก นักเรียนอาจจะบอกเอ๊ะแล้วข้อนี้ทำไมบวกลบอ่ะ เพราะมันมีบวกลบอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยอยู่หน้า ดูให้ดีนะครับมันมีบวกลบอยู่แล้วนะ มันมีบวกลบอยู่แล้ว นะครับ สรุปแล้วรากที่สองของ49ที่เป็นค่าบวก นะตัวนี้นะ กลนที่สองเนี่ยกลนที่สองเนี่ยรากที่สองที่เป็นค่าบวก คราวนี้ที่มันเป็นปัญหาเพราะอะไรรู้ไหม พอไปเจออย่างเงี้ยเขาอ่านสั้นๆไงเขาอ่านแค่นี้ไง รากที่สองของ49ถ้าพูดว่ารากที่สองของ49เนี่ยมันบวกหนึ่งค่าลบหนึ่งค่าเห็นไหม แต่ถ้าเห็นอย่างเงี้ยต้องตอบเฉพาะค่าบวกนะแต่ไปอ่านสั้นๆเลยไม่รู้ว่าอะไรไง อ่านแค่นี้รากที่สองของ49มันก็คือโจทย์ข้อนี้สิต้องตอบบวกหนึ่งค่าลบหนึ่งค่า เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นถ้าจะไม่ให้งงไม่วุ่นวายนักเรียนต้องอ่านให้เต็ม ต้องอ่านว่ารากที่สองของ49ที่เป็นค่าบวก หรืออ่านเป็นภาษาต่างประเทศไปเลยว่า square root รู้เลยว่าอ๋อเนี่ยเครื่องหมายนี้นะ และอีกอย่างหนึ่งก็อ่านว่ากลนที่สองของ49ก็รู้เลยว่าต้องตอบบวกอย่างเดียว แต่ถ้าอ่านว่ารากที่สองของ49มีบวกหนึ่งค่าลบหนึ่งค่า ฟังให้ดีนะตรงนี้นะฟังให้ดีนะ นักเรียน ต้อง ดูให้ดีอย่าให้สับสน ตรงนี้เขาชอบมาออกเป็นข้อสอบนะครับ อ้าว อ่านนี่อ่านแบบที่หนึ่งนะอ่านแบบที่สองก็คืออ่านเป็นภาษาไทยเนี่ยอ่านว่า กรน กรนนะเนี่ยกรน กรนที่สอง ของ49 กรณฑ์ที่2ของ49ค่ารากที่2ที่เป็นบวกเนี่ย ตัวเนี้ยบางทีเขาก็พูดว่าค่าของมันไม่ตอบลบ ไม่ตอบลบก็แปลว่าตอบบวกหรือศูนย์แต่ปรากฏว่าตรงนี้ไม่ได้ใช่เลขศูนย์เลยมันก็ไม่ตอบศูนย์ เขาพูดเผื่อไว้ด้วยไงเผื่อตัวเลขตัวนี้เป็นเลขศูนย์ อ้าวสรุปแล้วมี3วิธีนะ วิธีที่จะหารากที่2เนี่ย ประการที่1นึกในใจ ประการที่2เขียนใช้แยกตัวประกอบ ประการที่3แบบที่3คือใส่ square root เข้าไปเลย นะทำได้3แบบ นะครับ อ้าวต่อไปก็ฝึกธรรมดาแล้ว หารากที่2ของ169ก็เหมือนเดิมนะก็เป็น x กำลัง2ตอบ169อ้าว x กำลัง2ตอบ169นักเรียน นะครูไม่พูดแล้วนะว่าสมมุติให้รากที่2คือ x นะ ตั้งสมการอย่างนี้ได้เลย นักเรียนก็เลือกจะใช้วิธีไหนก็ได้ต่อไปนี้ x ก็ตอบ บวกหรือลบ square root 169ก็ได้บวกหรือลบ อะไรเหมือนกันคูณกันได้169ก็13สรุปแล้วตอบต้องสรุปเสมอนะ รากที่2ของ169คือ ลบ13และ13นักเรียนต้องเขียนแยกกันนะเพราะเขียนอย่างนี้มันอ่านว่าบวกหรือลบ นะครับเนี่ยที่ถูกต้องเลยนะต้องเขียนอย่างนี้ ข้อ3รากที่2ของ7รากที่2ของ7ก็ x กำลัง2ตอบ7 x ก็ตอบบวกหรือลบ square root 7นี่ สรุปได้แล้วรากที่2รากที่2ของ7คือ ลบ square root 7และเนี่ยมันบังคับต้องตอบ2ตัวใช้คำว่าและเชื่อม ต่อไปข้อที่4รากที่2ของ18นักเรียนก็ x กำลัง2ตอบ18 x เฉยๆก็ตอบบวกหรือลบ square root 18คราวนี้ square root 18ถอดได้เป็นบางตัวใช่ไหม9 2อ่ะ9ถอด square root ก็ได้บวกหรือลบเลข3 square root 2นี่ นักเรียนก็สรุปได้แล้วว่ารากที่2 รากที่สองของ18คือ ลบ3 square root 2และ3 square root 2คราวนี้นักเรียนอาจจะนึกในใจแล้ว เอ๊ะนำบวกขึ้นก่อนได้ไหมลบไว้ข้างหลังได้ไหมได้นะจะพูดตัวไหนก่อนก็ได้บวกกับลบเนี่ย ต่อไปข้อที่5ข้อที่5จงหารากที่2ของ11ส่วน196นักเรียนก็ x กำลัง2เท่ากับ11ส่วน196 x เฉยๆก็ตอบ บวกหรือลบ square root 11ส่วน196นี่196นี่ก็ โอ้ได้เนาะ14ใช่ไหม14 14เนี่ยนักเรียนตัวเลขนี้น่าจำนะ169คือ13กับ13ถ้า196นี่14กับ14มันสลับกันแค่นี้นะ ตัวน้อยตอบ13นะ169อ้าวสรุปแล้วตัวนี้ก็ตอบ บวกหรือลบ square root 11ติดไว้ข้างล่างได้14อ้าวสรุปได้แล้วราก ที่2ของ11ส่วน196คือ ลบ square root 11ส่วน14และ square root 11ส่วน14ต่อไปข้อที่6จงหารากที่2ของ 6.25 6.25 นั่นเองก็ x กำลัง2เท่ากับ 6.25 x เฉยๆก็ตอบบวกหรือลบ square root 6.25 ก็นั่งนึกเลยเลขอะไรเหมือนกันคูณกันได้ 6.25 ก็ 2.5 ก็ตอบบวกหรือลบ 2.5 ตอบได้แล้วนะรากที่2ของ 6.25 คือ ลบ 2.5 และ 2.5 ต่อไปชุดที่2นักเรียน ชุดที่สองจงเติมเฉพาะคำตอบ ข้อนี้ให้เติมเฉพาะคำตอบแล้วไม่ต้องแสดงวิธีคิด รากที่สองของหนึ่ง ก็ตอบเลยคืออะไร -1และ1ต่อไปนี้นะนักเรียนเวลาคิดอะไรเนี่ยต้องนึกละเป็นจำนวนลบได้ไหม ต้องนึกเสมอเลยนะ ไม่ว่าเรื่องอะไรแล้วต่อไปนี้ต้องคิดเสมอ นะว่าเป็นจำนวนลบได้ไหม รากที่สองของ16อะไรเหมือนกันคูณกันได้16ก็4กับลบ4ตอบได้2ค่านะลบ4และเลข4ต่อไปรากที่สองของ 0.64 ก็เลขอะไรเหมือนกันคูณกันแล้วได้ 0.64 ก็สองตัวคือลบ 0.8 และ 0.8 ข้อ 4 รากที่สองของ19 19 ก็คือ ลบ square root 19 และ square root 19เนี่ยถ้าไม่ลงตัวใส่ square root เลย ต่อไปข้อ 5 รากที่สองของ121ส่วน225ข้างบนมันก็ได้11กับ11ข้างล่างก็15กับ15เพราะฉะนั้นรากที่สองก็คือลบ11ส่วน15และ11ส่วน15คราวนี้ชุดที่3ชุดที่3นี่ เป็นสัญลักษณ์ แทนรากที่สองที่ไม่ตอบลบ ดูให้ดีนะ จงเติมเฉพาะคำตอบเนี่ย square root 9นักเรียนก็อะไรเหมือนกันคูณกันได้9ก็เลข3ไม่ต้องไปคิดลบ3เพราะว่าตัวนี้มันแปลว่า รากที่สองที่ตอบบวก นะ สัญลักษณ์ตัวนี้แทนรากที่สองที่เป็นบวกของเลข9ไอ้นี่ก็รากที่สองที่เป็นบวกของ81ก็คือ9เห็นไหมถ้านักเรียนอ่านเต็มมันไม่ตอบลบอ่ะนะ คราวนี้อ้าวตรงนี้เนี่ยมีลบอยู่แล้วก็ใส่ลบ มันมีลบอยู่หน้าแล้วนะ รากที่สองที่เป็นบวกของ289คืออะไร ก็17 ต่อไปข้อ 4 อะไรเหมือนกันคูณกันแล้วตอบ 4.41 ก็ 2.1 ถ้านักเรียนคิดเฉพาะจำนวนเต็มก่อนก็ได้441ไปเลยก็ได้ก็21คูณ21แล้วหลังจุดมี2ตัวก็ 2.1 สรุปแล้วก็ได้ลบ 2.1 ดูนะครับข้อนี้นะ ข้อนี้ได้ square root หารได้ใช่ไหม2 4 2 2แล้วก็2 5ก็ได้4ส่วน25 4ส่วน25เนี่ยก็ตอบ2ส่วน5เห็นไหมไม่ตอบลบนะ เพราะมันแปลว่ารากที่2ที่ไม่ตอบลบ สัญลักษณ์นี้นะเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนไปอ่านต้องอ่านว่ารากที่2ที่เป็นบวกของ4ส่วน25แล้วนักเรียนก็จะไม่ตอบลบ นะ อ้าวดูนะครับข้อ ชุดที่4ชุดที่4จงเติมเฉพาะคำตอบ ข้อ1เนี่ยนักเรียนอย่างเนี้ยโจทย์ลักษณะเนี้ยเขาจะหลอกแล้ว นักเรียนก็มองเห็นอ้าวเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ย-2เหมือนกันก็ตอบ-2เลยซึ่ง ผิดตรงที่ว่าเขาบอกว่าไอ้หมอนี่มันอ่านว่ารากที่2ที่ไม่ตอบลบใช่ไหม เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนใหม่ได้เท่ากับ square root นี่-2ยกกำลังสองมันตรงกับ2กำลังสองอะใช่ไหมล่ะ-2คูณกัน2ตัวมันก็ได้เลข4 2คูณกัน2ตัวก็ได้เลข4เห็นไหม ก็เลยตอบ2นะครับต้องทำอย่างนี้นะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันก็ได้ square root 17กำลังสอง ซึ่งตอบ17ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วก็ข้ามขั้นตรงนี้ได้เลย ตอบได้เลย อย่างนี้ไม่ตอบลบไม่ตอบลบก็ตอบ100ตัวนี้ก็ไม่ตอบลบก็ตอบ 0.17 ข้อ 5 ไม่ตอบลบก็ตอบ3ส่วนเท่าไหร่29เป็นไง กระจ่างไหม ชัดเจนนะ ใครที่คลุมเครืออยู่ก็น่าจะกระจ่างนะ ถ้าเห็นเครื่องหมายกลนเมื่อไหร่แปลว่าไม่ตอบลบ แต่ถ้าพูดว่ารากที่สองต้องตอบบวกหนึ่งรากลบหนึ่งราก แต่เห็นเครื่องหมายกรณแปลว่ามันแทนรากที่สองที่ไม่ตอบลบ ชุดที่ห้า ชุดที่ห้ารากที่สองของศูนย์มีตัวเดียวคือเลขศูนย์ลูกนี่ ไม่มีบวกลบศูนย์นะ มีตัวเดียว มีกรณีพิเศษเลยเนี่ยเลขศูนย์เนี่ย จะตอบเพียงตัวเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้น square root ศูนย์ก็ต้องตอบอะไร ศูนย์เห็นไหม ครูถึงบอกว่า square root เนี่ยไม่ตอบลบก็เผื่อนี้ด้วยใช่ไหมถ้าไปบอกว่า square root ตอบบวกไอ้นี่ไม่ใช่บวกอะศูนย์นะ ใช่ไหมจำนวนบวกมันคือมากกว่าศูนย์นักเรียน อ้าวต่อไปข้อ3รากที่สองของลบ9นักเรียนก็นึกเลยอะไรยกกำลังสองแล้วตอบลบ9อ้าวรากที่สองคืออะไรไม่มี ไม่มีนะครับ รากที่สองไม่มีคราวนี้ต่อไป ข้อ4จงอธิบายค่าของไอ้หมอนี่ ก็บอกว่า ไม่นิยาม ไม่นิยามนี่ ไม่นิยามนะตัวเนี้ยไม่นิยามในจำนวนจริงนะ เหตุที่ไม่นิยามเพราะ ไม่มี อะไรที่ เหมือนกัน คูณกัน ได้ลบ16นั่งนึกตั้งนานไม่มี เลขที่เหมือนกันคูณกันแล้วตอบลบ16อะไม่มี ต้องเหมือนกันด้วยนะ
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
อ้าวข้อสอบเรื่องจำนวนจริงเบื้องต้น ดูนะครับ จงเปลี่ยน2ส่วน11ให้เป็นทศนิยม อย่างเงี้ยนักเรียนจะทำไงวิธีที่หนึ่งก็คือ ตั้งหารเลย นะครับ นักเรียนก็จับ2ตั้งแล้วก็หารด้วย11นะตั้งหารเลยนะ กับอีกวิธีหนึ่งนักเรียนบอกเคยเรียนรู้มาว่า ถ้าส่วนมันเป็น9 3 1ตัว ถ้า9 2ตัวก็ซ้ำ2ตัวใช่ไหม ปรากฏว่าอันนี้มัน11แล้วอะ ก็เขียนใหม่เป็น2ส่วน11ก็คูณด้วย9ทั้งเศษและส่วนก็เลย9 2 18หารด้วย9 9นี่ ส่วน99ก็แปลว่าซ้ำ2ตัว ซ้ำ2ตัวก็18 18ซ้ำตัวเลือกที่3เลย พอเข้าใจไหมครับ ถ้านักเรียนไม่รู้ก็ตั้งหาร ข้อนี้นะ เนี่ยถ้านักเรียนไม่รู้นะครับข้อนี้ตั้งหารเลยนะ ดูนะจะทำให้ดู ตั้งหารนักเรียนก็2ตั้งหารด้วย11ก็ใส่จุดเติม0 11 1 11ก็เหลือเศษอะไรครับ เหลือเศษ9เติม0เข้าไป ก็11 8 88เหลือเศษ2เห็นไหมตรงแล้วเนี่ยเหลือเศษ2มันก็วนแล้ว เพราะฉะนั้นก็ตอบ 0.18183 ทำแบบนี้ก็ได้ ต่อไปข้อ 2 ข้อ 2จงเปลี่ยน จำนวนเต็ม1เศษ5ส่วน8เป็นทศนิยม อ้าวถ้าส่วน8อย่างเงี้ย นักเรียนก็ได้จำนวนเต็ม1ละใช่ไหม ได้จำนวนเต็ม1ละทุกข้อก็จำนวนเต็ม1หมด ก็ตั้งหารเลย5หารด้วย8ก็ใส่จุดเติม0 8 6 48ก็เหลือเศษ2 8 2 16เหลือเศษ4 8 5 40อันนี้ก็ลงตัวพอดี ตอบตัวเลือกที่1อย่างนี้ก็เป็นจำนวนตรรกยะนะข้อ1ก็ตรรกยะนะ เพราะเป็นทศนิยมซ้ำ
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร